คือว่าไปฮอดมุกแล้วพ่อเพิ่นคือบ่กลับแต่พ่อเพิ่นคือกลับมานำอีกตุ
เอ้าเพิ่นว่าคอยสิมื้อนอนต้องเห็นว่าชัดคอยสิมื้อลงนอนต้องเห็น
อืม
จังจ้าฮอดมือเขานัดว่าเขาว่าสิลงมาวันเท่าไหร่วันที่หนึ่ง
เฮาเว้าไปมันหยังก็คือง่ายเบิด
ง่ายหมด
บัดพอเฮาไปเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้ง่ายเด้
บ่ง่ายแหละ
เนาะ
โอ้ย
เพราะว่าเฮานี่ก็แม่นอยู่ว่าเฮาเป็นสายเลือด คนไทยก็หากแต่ว่าถ้าพ่อผู้เพิ่นเลี้ยงผู้เพิ่นรับรู้เพิ่นบ่มา
จะเลือกไทยอยู่ เพิ่นบ่มาเด้
ให้เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดได้มื้อนี้
แม่น
เราเข้าไปในแล้วถามหาเจ้าอยู่
บ่เห็นว่าสุข่อยกวักมือเห็น
ฮะ
ไม่ไล่ก็ใส่สีตาใช่สุข่อยว่าบ่เห็นสุข่อยละ
โอ้โกยเนาะฉันบอกแม่ฉันบอก เจ้าไปพ่อคอยอยู่ไส น้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย ดำหน้าก็คือว่าย่ามดำหน้าคือว่าแล้วแล้วพี่น้อง อิหยังคือมีแต่ขี้ตมแท้นี่ฮะ
สบายดี
สบายดีน้องละ ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดได้เป็นหยังอันนี้ฮะ
เกิดความผิดพลาด
เกิดความผิดพลาด
โดย
ยังให้แห้งบ่
บ่ได้บ่ให้บ่ได้
บ่ปานใดบ่
ดิมันอ่อนน่ะนะ
โอ้อยากลองของ
โดย
ลองเมเบิ่ง
สลอง
เพราะอะไรจุปัดละเต็มที่ขาละเฮ็ด
พากันมาแต่ไสไปยังได้จึงว่าไปมีแต่ขี้ตมพงแท้นี่
มาแต่ดงเห็น
มาแต่น้องเฮน
โดย
ไปยังน้องเห็นล่ะ
โอ้ยไปซื้อเครื่องแหละ
ว่า
เครื่องยังนะ
เครื่องใช้
เครื่องใช้
โดย
เอาแม่มาแต่ไทยบ่ได้มีของฝากบ่จ้ะ
เด้เครื่องใส่ละข่อยเนาะ ยังสะนี่
มี
ฮะ
เสื้อชง
ยาสะบ่นี่นะ
แม่ฝากซื้อของมาฝาก
อย่าลงไปยืนนะมันบ่มี
โอ้ยาดียัง
ถ้ากันเป็นล่มอยู่ไสนาง
บ่งเงิน
พออธิดาน
เอ้ยหมอไปมูนดิ
โอ
อ๋อบางเฮ็ดสามโม
ไปบริจาค
้
เพิ่นฮะ
มอมอยู่วัดแม่น
ตัวนี้บ่ ไผกิน
มอมอยู่วัดพู
พี่น้องเอ้ยบ่ได้เจ็บใช่บ่ลูก
มอม
บ่
ฮะ
มันดินมันอ่อน
โอ้คอนิรานข่อยก็เป็นคือ
ดินมันอ่อน
โดย
กันแหละ
จะไปกับไผ
บ้านน่ะไปโกดอยู่ห้องหมอสวรรค์
ไปกับเอื้อยเด้
ไปกับสติ๊ก
ห้องหมอสวรรค์ก็บ่มียาให้อยู่หั่น
อันนี้เอามาแต่ไสก่อน
บ่
แล้วมายืนเอาลักแปดนี่เด้ได้คลินิกเขา
พี่ทางนี้กับพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้
โอ้คลินิกรักแปด
อโดยสบายดีลูกละ
สวรรณเขตบ่
โดยเนาะ แต่ทางเอื้อยคือบ่ได้เป็นหยังซะคือสะอาดสะอ้านแท้นี่
ดีขึ้นบ่เรากิน
เขาอยู่
ฮะ
โดดทัน
แต่มันบ่เจ็บ
มันยืน
มันก็เลือด
แต่ว่าคอนี่เบ่งบ่
โดดทัน
โดย
ฮู้ว่าโดด
บ่ได้เบ้งได้หยัง
ฮู้ว่ารถสิล่มแล้วโดดเลย
บ่อันข้างในนะเป็นตุ่มบ่
ตีนจ้างเลยเดี๋ยวก็ความกึบออกเลย
ของข่อยก็เป็นตุ่มคือกัน
ล้มลงไปแล้วก็เขาก็ยืนเลยตีนจ้างที่ตรงมือ
อันนี้นะเขาห้าม ให้กิน
บ่
แข่งเหงาเลย
ไม่ บัดน้องเตี้ยโดดให้กลัวคนลงไปลำให้ลำหน้าเนาะ
ปลาแดก พวกแข็งนะหน่อหมอกหน่อไม้นี่กินบ่ได้
บ่เตี้ย
โดย
คือพลึกแท้นางอันนี้
แต่ว่าพวกเฮ็ด
มันกินแต่หน่อไม้แล้ว
ลอยเลยติ
กระโหลกกระแดกกินบ่
ลอยเลยบ่คำว่ามีน้ำนี่ยันเบิดเลยเขาว่า
โดย โยมีหน้ามันโยยันอาบแล้วข่อย
เจ้ากินเที่ยวจ้ะ
ใครแต่มันเป็นขี้ตม
โอ้ก็บ่ได้คลำเลย
โดย
คนไปได้บ่ได้ก็บ่คลำกินอย่างเดียว
ใช้สิอาบน้ำเลยบ่สาบัดนี้
โดยไปโดดน้ำน้องเลย
คออ่อนน่ะบ่ฮู้แล้ว
สิไปโดดน้ำนองบาดนี้
โดย
มีคอแข็งคอตั้งน่ะกินตลอด
เอาคือบ่อาบน้ำก๊อก
ไปโดดน้ำน้องก่อน
คนขลำเลยได้เพิ่น
โดดน้ำนองก่อนเดี๋ยวสังมาอาบน้ำสะอาดเต็มหลังสิบ่
กับเย็นเด้อ
โดย
เครื่องเย็น
เย็นก็กินบ่ได้
แต่ก็หวานมัน
รถเดี๋ยวมันเป็นหยังบ่รถน่ะ
พวกกาแฟยังไม่กินบ่ได้
บ่
อย่ามาอย่าว่ารถกระทรอกปอกเปิกสิเนาะ
ถ้าว่าคลำได้แต่ข่อยคลำบ่ได้ยอมข่อยน่ะ
บ่ไปนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ถ้าล้ำบ่ได้ก็ใครเพิ่นคันกินแล้วแต่มันออกแล้ว
<laughs> โดดกับคน
บ่ก็เจ็บอยู่เวลาเจ็บแต่เฮากินน้ำอุ่น
ตกขี้ตมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไปซะไปอาบน้ำอีดะเนาะเพราะว่ามันเปื้อนว่าซั่นไปอาบน้ำก่อนไป
เฮา อยู่น้ำอุ่น เวลาแบบอันมันเจ็บแฮงก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็สดน้ำร้อนแล้ว นี่ยมื้อหนึงมื้อที่สองบะแล้ว
พี่ทางนี้
เป็นหั้นนะ
โดยสวัสดีเด้อทาง
โดยสบายด
แม่ตู้เอ้ยีเตาะแม่มังมวยโดย ทางพนักงานนั่งคุยกันยังอันนี้ ฮะ
ก็คุยกันไปเรื่อยๆ
คุยไปเรื่อย
คุยกันซุ่มแซวกันเคี่ยวหมาก
ๆว่า
หน้าหลังไปจังทางนี้
ยาอันตราย
ทางนี้มีหมากอ่อนเคี่ยวดุ
โอ้ยยาอันตรายข่อยบ่กล้ากินซ้ำแน่นี่
โดยเป็นที่ใดแม่ตู้ไปไทย
กินได้
ต่างกับบ้านเฮาอยู่บ่ติ
ต่างอยู่บ่
เออกระต่างแล้วเนาะบ่คือบ้านเฮา
เออสะอาดสะอ้างเลยเนาะเออ
บ่
แม่นแหละ
ไปพักกันเช่าห้องแฮมนอนแม่นบ่
แม่น
จะคืนน่ะ
คืนเดียว
โอ
คืนเดียว้ โอ้ไปเลย
คืนน้ำละบัน
ตัวเตี้ยตัวน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เอาแต่บัดนี้คืออัน มือไปนอนน่ะวันที่24เนาะ
แม่นละ
ตื่นมาวันที่25น่ะแม่น ออกมาแล้ว
มา
นัดเจอบ่นัดเจอกับพ่อบุญธรรมน้องปลา
เขาบ่ได้มา
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้มา
เพิ่นเขาเพิกเวียก
โอ
เขาก็
้
เออไปแต่ชุมเจ้า
เลยบ่ได้มา
เอาแล้วบัดนี้เป็นได้สตูคือว่าบ่ได้เฮ็ดเลยจ้ะ
เขาบ่มาเด้
เขาบ่มาก็คือ
เขาบ่ได้เฮ็ด
บ่มีผู้อันยืนยันบ่
แม่นแหละ
เอาทางลุงเพิ่นได้ซะ
ลุงก็ไปมา
ลุงก็บ่ได้มา
ไปมาจักคน
บ่แล้วก็มื้อที่เจ้าไปนี่ก็ถือว่าไปซื่อๆ
อืม
ไปจะซื้อ ไป ลบมาเขาบ่มา
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ด
ก่อนสิมาน่ะเพิ่นพาไปเที่ยวไสแหน่ตุ
เที่ยวใช้ไปขึ้นบันไดเลื่อนหัน
<laughs> ไล่ไปเที่ยวอยู่เด้
ขึ้นขั้นไดเลื่อนเป็นได้
ขึ้นเป็นอยู่แล้วว่า
เป็นแหนมบางเด็กน้อยเขาขึ้นคอยกระโดดขึ้นเด็กน้อย
โอ้ถือว่าใจเราเก่งอยู่ได้นี่
ครั้งแรกบ่ตู้ที่ว่าได้ไปขึ้นขั้นไดเลื่อน
แม่นแหละ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรก
เฮาว่าสิโยนโยนได้เฮาน่ะเอ้าเห็นมันเลื่อนไปเอ้าสิขึ้นตัวใดได้บัดนี้เอ้าสิขึ้นขั้นตัวใดได้บัดนี้
ไหลเลยอยู่ติ
ว่า
แต่ว่ามันบ่แห้งเนาะมันค่อยย่อยไป
แม่นแหละ
อ๋อโดยได้หยังแน่สามารถฝาก พ่อตู้
ทีนี้ยังได้หน่อไม้หาหน่อไม้แม่เพิ่นบอนผักเด้ เพิ่นบอกหน่อไม้
เอา
เอาบัดอันนี้แหละคือบัดเวลาไปแล้วคือว่าไปฮอดมุกแล้วพอเพิ่นคือบ่กลับแต่พอเพิ่นคือกลับมานำอีกตุ
เอาเพิ่นว่าคอยสิมันนอนต้องเห็นว่าชัดคอยสิมันลงนอนต้องเห็น
อืม
หลังจากฮอดมือเขานัดว่าเขาว่าสิลงมาวันเท่าไรวันที่1
เออ แล้ววันนี้พอเพิ่นมานอนอยู่โรงเห็นนี่ ตื่นมาเพิ่นได้กลับเข้ามาพี่บ่หรือว่าเมื่อเลย
บ่เมื่อเลย
เมื่อเลยบ่
ต้อยได้ลงไปนอนนำ
เอาให้มาต้อยลงไปนอนเป็นหมู่เพิ่น
แม่นแหละ เมื่อเลย
เช่าห้องอยู่โรงเห็นเนาะ
ลงเห็น
เออแต่ตื่นไปเช้ามาแล้วแม่นกลับเลย
กลับเลย
อ๋อบ่ได้ตีกลับเข้ามาในพี่อีกเนาะ เมื่อเราก็ยังกลับขึ้นมาอีกเนาะทั้งๆที่ไปฮอดมกด้วยกันเนาะ
แม่นแหละ
เออ เป็นยังเราคือกลับขึ้นมาเราย่านบ่ฮอดบ่หรือว่าได
แล้วว่าบ่อยากเมื่อหลายเถื่อว่ะ เมื่อมันลบมาอีก คอยสิรอทาเขาอยู่นี่ มันน่ะบัดเห็นเพิ่นเมื่อจังได้
เรามีเวียก
บ่ เพิ่นมีเวียกเพิ่นกลับไปอีก
มีเวียกด่วนนะถ้าโทรงานก็เด้อ
ครั้งแรกเพิ่นว่าสิอยู่จักมื้อซะถ้าว่าบ่มีเวียก
ฮอดวันที่1บ่ได้ไหม
อยู่จน
เขานัดกันอีกเด้
อยู่จนฮอดวันที่1นี่สั่งคอยเมื่อบัดนี้ แบบนี้ก็สิบ่ได้อยู่ฮอดพุ่นน่ะแบบเพิ่นยากเวียกแล้วกลับเมื่อก่อน
กลับมาก่อน
อ๋อแล้ววันที่1นี่สั่งมานัดกันน่ะสั่งไปอีกที่หนึ่งสิบ่
เขามาก็ได้ไป ให้เขามารอทาอยู่มก
วันที่1เดือนนี้บ่
ก็เดือนนั้นนี่แหละ
วันนี้ก็วันที่
เบิดเดือนนี้เนาะ
วันนี้ที่ยังวันที่
บ่ได้ก็เดือนหน้า
26 27เนาะ
27
27
27
แล้วก็เบิดเดือนนี้วันที่1น่ะนัดกันไปเจอกันอยู่มกอีก
เขามาก็ไปเขาบ่มาแล้วก็ยา
เอาต้องโทรกันก่อนเนาะ
แม่นแหละ
เอาอะไรจังว่าโทรบ่ได้สตุ
เขาบล็อกเฟซ
บ่ได้บ่ได้พอบุญธรรมหัน
พอบุญธรรมติดต่อบ่ได้
บ่ได้เลย
อ้าวเขาติดต่อบ่ได้คำไปรอบนี้ก็เสียได้อยู่บ่ซะ
เอาพ่อผู้ที่สามมันนี่พ่อลุงมันผู้ที่สามได้จนปาก
บล็อกบล็อกบล็อกใครน่ะบล็อกของน้องนี่
ของพ่อ
พ่อ
บล็อกของลูก
มาแล้วก็
บล็อก
เอา
พ่อบุญธรรมเด้เนาะพ่อบุญธรรมบล็อกเบอร์
ที่ลงมา
เอาน้องปลาแล้วผู้ที่สามเป็นพ่อจังซะพ่อแบบใดนะ
พ่อของพ่อเริ่มนะพ่อ
พอเริ่มลุงเริ่ม
ลุงเดิมหรือว่าเราเอิ้นลุงหรือว่าเนาะ
ลุง
บ่แม่นพ่อ ลุงเดิมอ้ายของพ่อ
ลุงอันนี้หัดผู้แพทย์กันแต่ว่าลุงตัว
อันลุงโต
ทำในผู้แพทย์กับพ่อน้องปลา
ลุงโตอันว่าผู้บล็อกเบอร์น้องปลาเป็นพ่อแพะกับพ่อน้องปลา
แม่น
บัดผู้อันชื่อลุงเดิมนี่เป็นอ้ายของพ่อน้องปลาอีกทีนึงเนาะ
แม่นละ
ก็เลยบ่ได้มา
พัดผิว
โถทางนั้นก็ขึ้นมาแต่ดอกน้ำมาอาบน้ำสะอาดต่อไม่ใช่ของคัดผิวอันที่ว่าประกันล่างเขาซื้อเซเว่นมื้อนั้นน่ะ
พ่อบอกต้องงมหอยได้ทุกหม
ใช่แล้วบ่
อุ้ยแต่งหิ้งข้านเนาะ
ใช่หอยงมอยู่ใช่หอยนะ
มาแต่ใส่ดิ
บ่
มึงลงลง
โอ้ ประตูป้า ใช้ประตูนะจัดหนักจัดเต็มแท้นี่ สบายดีเด้อประตูเด้อ
เอาสบายดี
โดย ป้าใบยังอันนี้เป็นตาอันนั้นแท้นี่
ของใหม่ของยาแล้วเนี่ย
ทางไม้หักยาแล้วเนาะ บ่เห็นประตูอยู่เฮือนสองชั่วมือเลย
ไปเพราะมันนั่นได้ลูกเอ้ย
ไปหากิน
เป็นโอ้ตั้งแต่สาวเพิ่นก็อาบน้ำใส่ครีมนวดว่าซั่นโอ้เด้อ ต้องเตี้ยกะ
เที่ยงกันแล้วบ่นี่ได้ยัง
มียังนะ ได้บ่ได้เครียดได้ให้ได้ล่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พอมันไหลจัง
บ่เจ้าบ่เอาเหล็กตะปูตอกใช่แต่หอยน้ำกกเผา พากันนั่งสิกินข้าวเลยตุ
ยัง
ยังอยู่ ได้ยังกินซะมื้อนี้
ข่อยกินอยู่วัดเขาก็เจ้า
อ๋อลงวัดบ่ซั่น
นั่นล่ะ
ลงค่ำเพลเพิ่นค่ำเช้าเพิ่น
ฝนตกบ่ได้ลงที่หามื้อที่ง้อยาง
มันทางเปื้อนเนาะ
เปื้อน
พี่น้องเอ้ย น้องมวยไปใช้ซะน้องมวยนะ
เขาบ้านเขากินเพอว่ะ
เขากินเพอ
ทางห้วยบ่ได้กินเผือ
บ่ แม่นซั่นบ่
เปื่อยมาแล้ว
แม่นยังอะน้องปลา
ปลาจอกตัวนี้
กาแฟนม เอาจอกติลูกเอาจอกมาให้เพิ่นติล่ะ
เขาอยากน้องเพิ่นอยากเพิ่นก็ไปเอาไปกินเลย
ตัวเองอิ่มนะเชยได้ชูเองตัวเองอิ่มนะย่าโอ๊ยบักแน่น่ะเอาตัวเองรอดนะพ่อนะดิ <laughs> บ่เอาตัวเองรอดนะพ่อ
จอกไปหามไป
เอาจอกมาให้ไปตู้เลยลูก
โทลง
กาแฟนมบ่แม่นกาแฟนมได้น้ำแข็งเปื่อยบ่ได้น่ะ สั้นแหละเอาจอกมาตักกินอะไรก็ยังไข่แน่แหละว่าเนาะ
คำพ้นเช้าแล้วเป็น
ไปงมหอยบ่ ปลา
บ่เจียวบ่ลง
ไปงมใช้นาง
นี่
น้องใกล้ๆนี่
น้องนี่แหละ
น้องป้าเข้านี่บ่
หอยหอยจุ
หอยจูบบ่ลูก งมหอยจูบมาแกงกินก็แซ่บอยู่ได้เนาะช่วงเที่ยงเนาะหลายคนนี่เอ้ย
พอเท้าให้แกงเช่นไม้ได้ให้งม
บ่ ประตูได้ดอกไม้มาบ่ประตู
เอางมปึ๊บกับแกงปึ๊บด้วยบ่ มันบ่อันนั้นบ่บ่แย่บ่
เขาได้งม
ว่าเขาหางมมาจะสร้างเขาแซ่ก็สิได้อยู่เนาะ
แช่น้ำเกลือตัดก้นแล้วเอาลงน้ำเกลือมันก็คาย
โดย แล้ววันนี้พอเพิ่นว่าได้ในสตูเพิ่นมาวันที่หนึ่งนี่ก็แบบ เพิ่นเฮ็ดแต่เพิ่นสิเฮ็ดไปได้คือว่า บ่มีผู้ค้ำอีหยังซี่นะมันก็บ่ได้คือเก่า
เราก็ไปมาคือเก่าของเขาบ่มา
ก็อยู่ไทยคือเก่า น้องปลาว่าเมื่อยแล้วว่าซั่น บ่ได้แล้วก็ย่าว่าซั่น
บ่ยากเด้อเขาบ่มา เขาก็บ่มาเลยเด้
เขาบ่มาก็ย่าได้เนาะ
ไปซื่อๆเฮาก็ไปซื่อ
มีแต่ว่าคือเฮาเว้ากันนั่นเนาะมันบ่ง่ายคือคิดเนาะ
แม่น
ก็คือเว้ากันเฮาเว้านี่มันง่ายมันหยังก็เฮาเว้าไปมันหยังก็คือง่ายเบิด
ง่าย
บัดพอเฮาไปเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้ง่ายเด้
บ่ง่ายแหละ
เนาะ
โอ้ย
เพราะว่าเฮานี่ก็แม่นอยู่ว่าเฮาเป็นสายเลือดคนไทยก็หากแต่ว่าถ้าพ่อผู้เพิ่นเลี้ยงผู้เพิ่นรับรู้เพิ่นบ่มาให้เฮาก็บ่สามารถเฮ็ดได้
แม่น
คือว่าเตียงเว้าแน่เราเว้าอยู่เด้ เว้าแล้วง่ายแล้วว่ะบัดไปแล้วมันยากเด้เราว่ะ
ยากเหรอ
ถือขันไปกับผู้เพิ่นฮู้ทุกอย่างได้น่ะเนาะยังว่ายากเนาะ ถ้าไปกับผู้บ่ฮู้ขี้หมูขี้ไก่คือแต่เฮานี่โหยังจักสิไว้ได้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเนาะ
จักแล้ว
คือทางแม่ตู้ก็บ่เคยไปไทยจักเทื่อซ้
บ่เคย
ำครั้งแรกเนาะตู้เนาะ
ครั้งแรกแล้ว
พากันเข้าไปซื้อหยังในอันในตึกในห้าง ในอันเพิ่นเอิ้นหยังซั่นวะ อีวิสันบ่
แม่น
เออ นี่
ห้างใหญ่เด้
ห้างใหญ่มุกดาหารเลย จัดหนักจัดเต็มเลยแม่นบ่ ซื้อเครื่องมาเต็มที่
เออ
เออ
ถือว่า
หันเด้
ว่าบ่ได้หยังถามนี่ว่าเออ
หันได้เด็กน้อยเขาได้คอยสิได้ไหมคอยไปยืนเบิ่งเขา
เออ
แม่ตู้น่ะบ่ได้หยังเลยแม่นบ่
บ่ได้
ได้แต่หน่อไม้
ผ้าถุงอะไรบ่มีผ้าถุง
ยา
ผ้าถุงน่ะถืออยู่บ่
จักแล้วไปถาม
บ่ได้ก็อยู่ชั้น2มีสิทธิ์ เอาแม่ตู้บ่ได้เอาบ่ เอา
บ่เห็น
ว่าเจ้าอยากไปนำทาง
มาพี่มาพี่ เบ้าไก่แท้ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงซื่อแล้ว
เด้อบัดนี้เด้อเนาะ
ทางน้องติ๊ก
เอาหน่อไม้มาเปียงบ่บาดนี้
<laughs>
สบายดี
ไม้แซ่บแซ่บ
เออ หน่อไม้ยังหน่อไม้บงบ่ตุ
บง
เอาอันนี้ส่งนี่เจ้าซื้อมื้อนั้นแม่นบ่นาง ตัวเท่าไรอยู่ไทยค่ะ
จักแล้วเนาะสุข่อยชื่อลายโตโพด
อ๋อแบบว่าหาซื้อหลายตัวหลายรวมสิบ่
เลยรวมกัน
ประตูได้หน่อไม้มาบัดนี้
ไม้บงอย่างดี
เออ พากันได้เสื้อผ้า เอาแต่เสื้อผ้าว่าอย่างอื่นบ่มีแม่นบ่
เอาแต่เสื้อผ้า
ไผซื้อไผเป็นคนซื้อให้บ่เตียงบ่ พ่อกรบ่ อ๋อพ่อกรซื้อให้ แสดงว่าข้ามไปไทยที่หนึงนี่กลับมาต้องหิวเป็นพวงนะเนาะเพิ่นซื้อให้เด้ <laughs>
พ่อคนก็เสียเงินหลายได้
คือว่าแต่พ่อเพิ่นก็ ยังให้ได้เนาะเพิ่นก็เลยซื้อให้ว่าซั่นคือเพิ่น อันนี้แหละคือเพิ่นแล่นเรื่องให้น้องปลานี่แหละเพิ่นก็อยากให้น้องปลาได้ดีเพิ่นก็แล่นให้ว่าซั่น
แม่นแหละ
มันหากบ่เป็นคือที่พ่อเพิ่นคาดหมายไว้
พ่อคนอยู่
คิดเห็นใจแล้วอยู่เนาะเราก็เป็นคนดีผู้หนึง
แม่น
ทางพ่อเพิ่นก็ได้ คนอื่นอาจสิ เว้าเล่าต่างๆนานาหั่นแหละหากแต่ว่าตามที่เฮารู้จักเพิ่นมาหลายเดือนนี่ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่ามีพระคุณต่อน้องปลาผู้หนึงเนาะ
แม่นแหละ
มื้อมาเยี่ยมมื้อนั้นก็พากันเข้าห้านมีหมากก็จัดหนักจัดเต็ม
น้ำ
บัดไปไทยมากะ หิวเป็นพวงให้พี่น้องเอ้ย ผู้ละจักธงก็อีละ ธงสีน้ำตาลนะ ผู้ละซอง
เครื่องมันร่วมกัน
เครื่องร่วมกันเลย
มาแล้วก็ปันเดียว
มาแล้วก็ปันกันผู้โตผู้ใดผู้สองโตสามโตก็ว่ากันเนาะ โอ้ยยังเหิงตัวเอ้ย กำลังกะโลกะเลขึ้นน้ำหน้าเจ้านี่ได้นาเฮากะ นี่กำลังกะโลกะเลแบบนี้ได้นี่
พร้อมปานนั้นเนาะ
แม่น
เดือน 11ค่อยพุ่นแหละ
เนาะเดือน 11ค่อยบ่ได้สั่งสิได้เกี่ยว บัดพ่อเพิ่นมานอนอยู่หนองเห็นเนี่ยน้องปลาบ่ได้ออกไปส่งพ่อเพิ่นกลับบ้านบ่ใช่ลูก บ่ได้ออก มีแต่เพิ่นกลับเองเพิ่น เพิ่นนั่งรถโดยสายอันโดยสายทางบ่เมื่อ
สายทางว่าต่อยเรา
อ๋อนั่งรถสายทางเมื่อ โอ้
เพิ่นมาแต่เช้า 6 โมง
บ่อ๋อตอนเช้าเลยเพิ่นเมื่อแต่เช้าเลย พ่อเพิ่นก็ยังได้กลับขึ้นมาอีกเนาะทั้งๆที่ข้ามไปไทยแล้วนะเพิ่นยังกลับมาส่งน้องปลาฮอดบ้านอีก แล้วก็นอนพักอยู่มุกอันอยู่หนองเห็นอีกคืนหนึงตื่นเช้ามาจึงได้กลับ
นะครับ
เรียบร้อยบ่อีละ เรียบร้อยน้องเตี้ยเฮา <laughs> มาน้องปลาว่าสิชวนเจ้าลงไปงมหอยอยู่พาขึ้นมาเปลี่ยนชุดก็แล้ว บ่สิได้ลงหนองน้ำรอบสองบ่จักแล้วนี่ จักแหละ เป็นแล้วมื้อน่ะอยู่รถสะบัวแล้วเมื่อยบ่
เมื่อยนี่
ข่อยว่าโอ้ยว่าอยู่รถตอนผู้บ่าวกำลังเลิกโรงเรียนซ้ำบาดนี้โอ้ยข่อยอยากอายผู้บ่าวเด้ว่าซั่นผู้บ่าวกำลังย่างนำหนทางแซวๆว่าซั่น เด็กน้อยเขาเลิกโรงเรียนเนาะ
หาตายอยู่หนองเงินนี่บ่หลุดนะ
แม่นอยู่หนองเงินบ่อนกองขี้แกบพุ่นเด้ใกล้ปั๊มน้ำมัน
เธอเงินผู้เองผู้ตี้
เทิงปั๊มน้ำมันเพิ่นพูดอีก
ขึ้นมาไกล
ซั่นบ่ เออๆๆป้าเจ้าน้องเตี้ยว่ากระเซวกระเซ้าว่าซั่นมื้อน่ะ ผู้มื้อนี้เราเข้าไปในแล้วถามหาเจ้าอยู่
บ่เห็นว่าสุข่อยกวักมือเห็น
ฮะ
ไม่ไล่ก็ใส่สีตาใช่สุข่อยว่าบ่เห็นสุข่อยละ
โอ้โก้ยเนาะฉันบอกแม่ฉันบอกเจ้าไปพ่อข่อยอยู่ไส
เพิ่นใส่สีตามันมืดติเลยเลยบ่เห็น
เนาะยันแม่นอยู่มันมืด ไปฮอดไซคอก
ถาหาแลนก้อนค่ะบ่ถา
เพิ่นบ่มีลิงเด้
เออ ข่อยคือบ่เห็นถึงเจ้าซะ
เห็นทางยังเห็น
สุข่อยยังเห็นข่อยเนมเห็นได้ค่ะไม่ไล่แล้ว
เออ คือบ่บีบแก้วมันสั่งฮู้ว่าไผเป็นไผบีบแกกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วแหละ
รักได้ข่อยก็
ฮะ
ใส่สีตาเห็น
เฮ้ย เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะพอตู้เอาหน่อไม้มาพอดีแกะแกงตอนเที่ยงนี่โอ้ยเจ้า
มันบ่เที่ยงแล้วตอนนี้มันสิบ่าย
เนาะบ่ก็ได้อยู่ตอนนี้ 11 โมงบ่แม่นบ่ปะ
12
12แล้วบ่เบิ่งอยู่ลูก
11:50
12 โมงย่างแล้ว พอดีเลยเนาะแกะแกงตอนเที่ยงนี่ชุมนุมกันนี่โอ้ยนั่งอยู่ห่มไม้นี่คักปานยัง โดย โอ้ทางประตูมาแล้วก็ งบอยู่ผู้เดียวแล้วตารางเฮือนผู้ ไม่สนใจเลยเดี๋ยวนี้
นี่กุญแจนี่
ใช่ บ่มีได้อยู่นี่นะ แต่บ่แม่นเฮ็ดเฮียตกขี้ตมนะบ่ เนาะ
ไปขายไปว่าอยู่พุทธ เองได้
ใช่นะบ่มีกุญแจคือไขก้นรถได้นะ
ไปได้นะคน
แม่นจะบ่เห็นบ่
โทรศัพท์
ฮะบ่เห็นซ้ำ แล้วล่ะบ่แกะแล้วแล้วเนาะ
แล้ว
ฮะ บ่อันนี้ถือว่าเป็นอัน แนงนิงมันขึ้นชื่อแม่นบ่ โอ้ยังอันนี้ของไผสัน
คือติ๊ก
ของเอ้ยติ๊ก โอ้จะใช้ครีมทาผิวนี่บ่นะ
มันบ่มีแบบสีบัว
สีบัวน้ำ
โดย ป้าสะโอเคพี่น้องให้ทางน้องเพิ่นแก้น้ำไม้น้ำมัน แม่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนว่าซั่นเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปบัดนี้พี่น้องเอ้ยลาป้าลาลุงแน่ลูก
สบาย
สำบายดีสำบายดีเด้อโดยสำบายดีเอ้า บักหลาน้อยสบายดีลูก
สบายดี
โอ้แซ่บคักบ่ยังว่านะฮะ แขวเหียดกินแต่น้ำแข็งอันนี้โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแล้วเนาะทางสาวไลก็มาโอมาลมมาดิ่นทำแม่ตู้เพิ่น ถามมาไปไทยกลับมาเป็นที่ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถามความรู้สึกของแม่ตู้หน่อยเนาะก็อีกอย่างพอเพิ่นไปแล้วก็กลับ ขึ้นมาส่งน้องปลาเฮาเทือนเฮาซ่านแล้วก็ได้ออกไปนอนอยู่หนองเห็นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้จังใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมเนาะแล้วก็ ขอบบุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่ที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวไลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะจังใดสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องกล่าวกันมาสบายดี